สวัสดีครับพบกับเราสองคนในรายการ
สวัสดีครับ
The Rhythm
เพราะจังหวะคือชีวิตครับ
ครับผมคราวที่แล้วพี่นะ
ครับ
สนุกมากเลย
อืม
เราได้สัมภาษณ์ Mister Team
แล้วเราได้รู้ว่าที่มาที่ไปของแต่ละท่านเนี่ยเป็นยังไงนะก่อนจะมารวมตัวมิสเตอร์ทีมกัน
เป็นยังไง ใช่แต่วันนี้ยังไม่จบเรื่อง Mister Team เพราะ Mister Team เขาจะอยู่กับเราอีกอีกอีกหลายเทป
อีกหลายเทปเพราะว่าจริงๆแล้ว Mister Team นี่มีเรื่องราวให้เราพูดคุยกันอีกมากมายเลยนะครับ
ครับผมส่วนหัวข้ออาร์ตณทอล์กวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่อง
เราจะมา talk กันว่าตอนเหมือนตอนเนื่องจากครั้งที่แล้วเนาะวงดนตรีที่เราคุยกันว่ามีทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ครับ ครับ
นะฮะคราวนี้เราก็จะมาพูดกันหนึ่งว่าวงดนตรีที่
ครับ
ในหนึ่งวงเนี่ยแนวเพลงที่เล่นเล่นได้หลากหลายแนวมาก
ออกอัลบั้มแล้วมีเพลงหลายแนวในอัลบั้ม
อ่าหลายแนวซึ่งซึ่งอย่างตัวเราผมเองผมจะฟังเพลงร็อกใช่ไหม
ครับ
อัลบั้ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะฟังร็อก
ครับ
แต่บางทีก็อาจจะโผล่ไปป๊อปบ้างหรืออะไรบ้างแต่
อาจจะมีแดนบ้าง
อ่าแต่มันมันจะมีวงบางประเภท
ครับ
ที่รวมทุกแนวมาโดยที่ไม่ได้จำกัดตัวเองว่าตัวเองอยู่ในแนวไหน
แนวแนวไหนกันแน่
แล้วที่สำคัญนะประสบความสำเร็จแล้วดังด้วย
อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ในช่วงอาร์ตณทอครับ
นะ ครับผม กลับเข้ามาสู่ช่วงนะ Art Talk อีกครั้งหนึ่งครับอ่า
เมื่อกี้นี้เกริ่นไปว่า
ครับผม
วันนี้เราจะเราจะมาพูดถึงวงดนตรีที่ออกอัลบั้มแล้วมีหลายแนวเพลงในอัลบั้มของพวกเขากัน
ซึ่งถ้าเกิดคุณฟังรายการเราวันนี้แล้วเนี่ยอาจจะลองย้อนกลับไปฟังจริงๆจังว่าเป็นอย่างที่เราบอกหรือเปล่านะ
ครับ ใช่ เอาแบบว่าเป็นวงดนตรีที่แบบออกอัลบั้มแล้วครบรสครบรสเลยมีทั้งร็อกแดนซ์ป๊อปฟังก์
อ่า
อะคูสติกเอาหมด
เอาย้อนกลับไปยุคของพี่อาร์ตก่อนเลยแล้วกัน
เอาที่ผมนึกออกนะ
อ่า
นึกออกก็น่าจะเป็นแบบเก่าหน่อยนะ
อ่า
สามสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
วงนี้เป็นวงที่มีฝีมือจัดจ้านมาก ไม่ไม่จำกัดว่าจริงๆเขาเป็นวงอะไรกันแน่
ครับ
คือวง The Innocent ที่มีพี่โอมชาตรีคงสุวรรณเป็นมือกีตาร์
โอ้โหนะ Innocent นี่ถ้าพูดถึงในยุคสักสามสิบถึงสามสิบปีก่อนนี้คนยังไงต้องรู้รู้จักกันแน่นอน
สามสิบกว่าปี รู้จัก โดยโดยโดยเฉพาะโดดเด่นเลยก็คือจริงๆเขาโดดเด่นนั้นเกือบทั้งวง
นะ ครับ
แนวเพลงของ Innocent เนี่ยจะเป็นแนวเพลงที่ค่อนข้างหลากหลายพอเราออกอัลบั้มออกมามีทั้งป๊อปมีทั้งอะคูสติกมีทั้งแดนซ์มีทั้งแบบเทคโนเทคโนป๊อป
ครับ มีทงนองป๊อปด้วย
มีซินมีเสียง synthesizer อะไรเข้ามาผสมด้วยแต่ในงานยุคหลังๆของ Innocent เนี่ยโดยเฉพาะชุดสุดท้ายชุด
ครับ
สิบนาฬิกานะ Innocent ค่อนข้างมาทางเป็นร็อกซะเยอะแต่จริงๆแล้วอ่ะเกือบทุกอัลบั้มของ
อืม
The Innocent เนี่ยเป็นเป็นคล้ายๆกับแนวเพลงค่อนข้างวาไรตี้
และจริงๆแล้วจุดที่ทำให้ Innocent แตกต่างจากวงใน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 ยุคเดียวกันเนี่ย
คือเรื่องของฝีมือ
เรื่องของ อืม
การเรียบเรียงดนตรีของ Innocent เนี่ยค่อนข้างจะล้ำหน้ากว่าวงในยุคเดียวกัน
ก็ก็เรียกว่าไปไปในระดับ international พอสมควรเลย
จะบอกว่าสองคนนี้สองคนสมาชิก Innocent เนี่ยสองคนนี้มีส่วนสำคัญมากในการช่วยทำช่วยให้
ครับ
Innocent เนี่ยโดดเด้งกว่าวงอื่นก็คือ
ครับ
พี่หนึ่งแล้วพี่โอมชาตรี
โอมชาตรีอ่า
คงสุวรรณอีกคนหนึ่งคือมือคีย์บอร์ดพี่พี่พีรสันจบสมัย
ครับ
เป็นมือคีย์บอร์ดสองคนนี้เขาทำงานร่วมกันทำให้การเรียบเรียงของ
อืม
The Innocent เนี่ยค่อนข้างจะ ล้ำหน้ากับวงอื่นทั่วไป
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย Innocent แม้จะไม่ได้ทำงานร่วมกันแล้วแต่ว่าแต่ละคนก็แยกย้ายไปทำงานซึ่งหลายๆท่านก็ยังอยู่ในวงการดนตรีอยู่เป็นโปรดิวเซอร์นะครับ
เป็นโปรดิวเซอร์เพราะจริงๆแล้ว Innocent น่ะทำเพลงได้หลายหลายแบบทุกรูปแบบเลย
มันจริงๆเหมือนกับวงเอาโปรดิวเซอร์มารวมกันเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับผมนี่ก็ถือว่าหลากหลายแนวมากๆและประสบความสำเร็จมากๆนะครับ
อ่า อีกวงหนึ่ง
วงถัดมานี้แน่นอนครับต้องบอกว่าเป็นวงโปรดผมเลย
ครับ
ในยุคในยุคถ้าเราเป็นวัยรุ่นต้องรู้จักวงนี้แน่นอนครับชื่อของเขาคือนูโว
ครับ ครับ นูโว
อ่ะนูโวนี่จริงๆนะคนคนจะคิดว่าโดยส่วนตัวแต่ก่อนผมคิดว่าเขาเป็นล็อกนะ
แต่จริงๆถ้าเราไปฟังชุดชุดหนึ่งชุดสองนะ
อ่า
อัลบั้มนูโวชุดหนึ่งชุดสองเนี่ยหลากหลายแนวดนตรีมาก
เพราะด้วยด้วยความที่ว่าตอนนั้นถ้าเราเรามองภาพจริงๆนูโวก็มีกันทุกคนนะเราจะเห็นภาพแต่เราจะเห็นภาพพี่โจพี่ก้องแล้วก็พี่จอน
โจพี่กองพี่จอนพี่จอน
นะครับ จริงๆพี่ก้องตอนนั้นเอาตรงๆนะผมว่าผมก็ยัง fade พี่ก้องออกไปหน่อยนะ
อ่า
จริงๆแล้วตอนนั้นภาพผมมันจะไปจำพี่จอนซะเยอะนะ
จอนกับโจ
เออพี่จอนนี่คือตอนนั้นถือจำได้ว่าถืออะไรนะคีย์บอร์ดในรูปแบบคล้ายๆมือถือกีตาร์ซึ่งในยุคนั้นนะผมเด็กไงผมไม่เฮ้ยมันมีคีย์บอร์ดอย่างนี้ด้วยเหรอ
อ่า อ่าเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นแบบสมัยก่อนเขาเรียกว่าเป็นแบบ synthesizer
อ่าซึ่งพอพอได้มีภาพการเล่นอย่างนี้ขึ้นมาเพลงนูโวก็จะออกแบบมีคีย์บอร์ดเข้ามามันทำให้ความเป็นป๊อปมันขึ้นมาเลยนะ
อ่ามีเสียง synthesizer เยอะ
อ่า ครับ
งาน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 นูโวโดยเฉพาะหนึ่งกับสองเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของทั้งทั้งป๊อปทั้ง synthesizer ทั้งเขาเรียกว่าอะไร
อือฮึ
techno pop
ครับ
มีความเป็นป๊อปแบบจ๋าๆก็มีในเพลงช้าๆของเขา
อ่าแล้วก็แบบใส่อาจจะใส่ฟังเข้าไปด้วยอะไรด้วย
นะ มีมี funky ด้วย
อ่าฮะ
มีร็อกผสมเข้ามาด้วย
อย่างล็อกเองก็ใช้เสียงแตกไม่เยอะ
อ่าใช่ใช่ก็จะมีก็จะมีบางเพลงที่เป็นร็อกแบบเท่ๆหน่อยก็อย่างเพลงทนเลยที่พี่จอนร้องมันก็จะมีลูกของการ
กลางๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
tapping แบบแบบ
ปิ้งอ่า
แบบ
แล้วแล้วอย่างพวกไอ้อะไรนะสัญชาตญาณบอกกับสุดๆไปเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยนะ
แบบแวนฮาเลน อันนี้ค่อนข้างจะออกไปในเชิงร็อกแต่ก็ยังมีเสียงสังเคราะห์ของ
อ่า
synthesizer อยู่แต่แต่เพลงอื่นเนี่ยก็จะมีแบบ dance
แดน
เนี่ยก็จะมี funky
บุญคุณปูดำเงี้ย
อ่าก็จะมีแบบ
ปูดำอ่าอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับจริงๆก็ถือว่าพอพอกลับมานั่งฟังจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่านูโวนี่หลากหลายมากนะ
สไตล์อย่างนั้น ครับครับ หลากหลายหลากหลาย
มันทำให้ภาพของนูโวเนี่ยกระจายได้กลุ่มค่อนข้าง mass ทีเดียว
อีกวงที่หลากหลาย
คือ
อ่าถัดมาอีกยุคนึงก็คือวงไทม์ไม่รู้จำได้หรือเปล่า
จะขอใจเธอคืนเห็นไหมยังติดอยู่ฮะเรื่องนี้
อ่าวงวงไทม์จะเป็นวงที่เราดูไม่ออกว่าจริงๆเขาเป็นร็อกหรือเปล่าหรือเขาเป็น แนวเพลงวงแบบสามช่า <laughs> หรือเป็นวง
เออ
dance คือ
ดังนั้นดังนั้นนี่จริงๆแล้วพี่อาร์พอจะเราลองลองลึกกลับไปในประวัติของไทม์สักนิดหนึ่งได้ไหมว่าจริงๆก่อนหน้าที่จะมาเป็นไทม์เนี่ย
อะไรเงี้ย ผมว่าผมว่าเขาน่าจะเป็นวงดนตรีที่เล่น
ครับ
อาชีพกลางคืนมาก่อนทั้งวงแล้วก็จัดจ้านในเรื่องของการเล่นดนตรีเล่นดนตรีอาชีพกลางคืน
อืม ครับ
แล้ววันหนึ่งคงจะได้อยู่กับแกรมมี่แล้วแกรมมี่ก็คือจับเขามาทำอัลบั้มพอจับมาทำอัลบั้มก็คงจะให้เป็นเป็นเหมือนแบบวาไรตี้ป๊อปร็อกอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะว่าตอนนั้นไทม์ผมว่าดูเหมือนจะเขาต้องการให้มันเป็นภาพที่แบบใครก็ได้ลูกเล็กเด็กแดงฟังได้หมดอะไรเงี้ยขอใจเธอคืนออกจะดู
ครับ ใช่ใช่ใช่พี่ อ่าแล้วก็มีเพลงอย่าง
โจ๊ะโจ๊ะ
ดอกกว่าดอกมะลิจะบานอะไรอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนั้นนะฮะ
มันก็จะมีความเป็นอะคูสติกวงไทม์เนี่ยเป็นวงที่ค่อนข้างหลากหลายแนวแต่ว่าภาพลักษณ์จะเป็นร็อกนิดๆใช่ใช่
เพราะว่าด้วยตัวพี่ปอยนักร้องเขาจะดูแบบ ล็อกอะเหมือนหนุ่มผมยาวจริงๆวงไทม์นี่ผมยาวทั้งวงปะ
อ่าเป็นดูร็อก ใช่ เกือบทั้งวงเกือบทั้งวง
เกือบทั้งวง นะก็เลยก็เลยแบบเอ๊ะสรุปแล้วจะสไตล์แบบไหนกันแน่เนาะอ่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งวงที่
วาไรตี้เหมือนกัน
ที่ที่เราดูไม่ออกว่าเอ๊ะจริงๆแนวอะไรกันแน่
ใช่ครับนะฮะ
และวงสุดท้าย
ก็ยังก็ต้องบอกว่าอยู่กับแขกรับเชิญเรานี่แหละเพราะ
ก็คือวง Mister Team
ชัดเจนมากนะครับวง Mister Team เนี่ยตอนนั้นเนี่ยในในในยุคที่เราฟัง Mister Team เราจะเห็นได้เลยว่าดนตรีเขาล็อกก็ไม่ใช่ dance ก็ไม่เชิงฟังก็ไม่ใช่
มีฟิวชั่นผสม
มีฟิวชั่นอะไรอย่างเงี้ยแนวแนว
บางเพลงมีแบบ world music ผสมเข้ามาด้วย
world music คือยังไงพี่
เป็นแบบว่ามีกลิ่นอายของแบบว่าตะวันตกหรือมีกลิ่นอายของเพลงพื้นพื้น
พื้นพื้นเมืองในแต่ละที่
พื้นเมืองของของในแต่ละที่
นะจริงๆถ้าเธอพูดถึง Mister Team นี่สมบูรณ์แบบมากนะทั้งในเรื่องของการเรียบเรียงดนตรีแนวเพลงรวมถึงการร้องแล้วก็การแสดงสดเนี่ยครบถ้วน
ใช่ ครบถ้วนโดยเฉพาะอัลบั้ม
นะฮะ
Mister Team เกือบทุกอัลบั้มเนี่ยค่อนข้างจะวาไรตี้มากเราก็เลยตีความวง
ครับ
Mister Team ไม่ได้ว่าจริงๆเขาเป็นวงแนวอะไรกันแน่
แต่เป็นวงที่ฟังง่ายเพลงเปิดขึ้นมาทุกคนร้องติดหัวเป็น warm ear เลยนะอยู่ในหัวร้องได้หมดนะครับผม
อ่า แล้วก็เป็นวงที่ค่อนข้างมีฝีมือจัดจ้านอีกวงหนึ่ง
นะซึ่งวันนี้แน่นอนครับเราก็ยังอยู่กับ Mister Team กันดังนั้นเนี่ยเราพลาดไม่ได้นะครับการที่เราจะพูดคุยกัน
ครับ กันต่อ
ต่อนะครับซึ่งท่านจะรู้จัก Mister Team มากขึ้นแล้วกลับมาพบกันในช่วงของ Special Guest ครับ
ครับ
มันต้องเริ่มต้นจากการที่มีผิวที่สวยก่อนนะจำโรงพยาบาลจิวเวลรี่ทำศัลยกรรมให้แย่ได้ไหมคะ เขาเล็งเห็นถึงความสำคัญของการที่มีผิวที่สวย เขาก็เลยคิดค้นเซรั่มขั้นเทพขึ้นมานั่นเอง นี่เลยจ้า เซรั่มด็อกเตอร์ชิน มีส่วนผสมจากสเต็มเซลล์ถึง หก ชนิด และเปปไทด์ที่สำคัญอีก สอง ชนิด คือเจ้าน้องด็อกเตอร์ชินเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย ซึ่งแย้เนี่ยใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่งนี่คือเริ่มต้นขวดที่ สอง เซรั่มด็อกเตอร์ชิน Eight Formula ติดต่อที่ช่องทางด้านนี้ได้เลย จากเกาหลีใต้มาสู่สาวไทยให้หน้าสวยเช่ง
กลับเข้ามาพบกับในช่วง Special Guest ของเรานะครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับวงที่เป็นตำนานอีกแล้วนะทำไมรายการเรานี้ชอบพาวงตำนานมาเนาะ
เขาบอกว่าวงยุค เก้าสิบ ถึงยุค สองพัน ต้นๆเนี่ยเป็นวงที่ อมตะ
ใช่เพราะ
เพลงก็ยังดังกันอยู่ถึงทุกวันนี้
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวงที่จะออกในยุคนั้นได้เนี่ยต้องผ่านการคัดแล้วคัดอีกทำแล้วทำอีกนะฮะ
ถูกถูกต้องเช่นวงนี้
แน่นอนครับเรายังอยู่กับพี่ๆวง Mister Team สวัสดีคร
สวัสดีคัรับพี่ต้าพี่ติ๊กพี่เอกนะครับ
บครับสวัสดีครับเห็นไหมว่ายังอยู่สามท่านชุดเดิม
เขานอนค้างที่นี่เขานอนค้างที่นี่เขาเทใจให้รายการ
เพราะเรานอนค้างนี่เราเน้นเราเปิดที่นี่ให้นะฮะ
The Rhythm เราโดยเฉพาะเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าใช่ไหม
สุดยอดเลยนะครับเนี่ยนะนะครับมานี่ครับเราจะมาคุยกันต่อดีกว่า
คราวที่แล้วคราวที่แล้วทิ้งไว้ที่พี่เอก
ครับ
คนสุดท้ายที่มาเจอ Mister Team คือพี่เอก
แล้วนี่พี่เอกที่เป็น วี ไอ พี นะสังเกตได้เลยนะฮะก็คือว่าพี่เอกจะอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็จะมีอีกทั้งสองท่านนะครับนั่งรถไฟใช่ไหมรถไฟ มาซ้อมกับพี่เอกทุกวันอาทิตย์นะแล้วต่างคนต่างก็แยกกลับไปมาซ้อมครั้งหนึ่งยี่สิบเพลง
ใช่ทุกวันอาทิตย์ นะฮะก็คือแบบว่าเก็บให้เยอะที่สุด
ใช่เอกนั่งเอกนั่งเอกนั่งรถไฟมาจากสระแก้ว
เอา
อันนี้
ผมอ่ะ
สรุปนี่คือนั่งรถไฟจากสระแก้ว
เฮ้ยปราจีนบุรี
ผมอ่ะ อะไรผมเนี่ยกลับจากขอนแก่นมาซ้อมให้มัน
อ่า ครับแล้วพอซ้อมมาเสร็จเขาก็แยกกันกลับ
แยกย้ายไปทำงานกัน
ครับโอ้โหสุดยอดมาก
แล้วเล่นด้วยกันเล่นกลางคืนด้วยกันนานไหมครับพี่
ปีกว่า
ปีกว่า
ดูดิมันมันมัน
ไปรวมคือ
มันจำเก่งมากเลยอ่ะ
มันมันกลับมาออกเทป
อืม
อ่า
นั่นมันมันคือมาออกเทปเองเป็นคือเข้ามาเพื่อเป็นศิลปินแกรมมี่เลย
สัญญาแรกเลยคือ
เราอะเล่นมาตั้งหลายปี
ใช่
ครับ
สัญญาแรกของที่เราไปลงที่โซฟิเทลนี่ผมไปลงสัญญาที่หกเดือนแล้วต่ออีกสามเดือน
ครับ
คือตอนอยู่โซฟิเทลนี่แบบสวรรค์
จำ
อ่า
คือพัก คือแบบนักดนตรี
พักอยู่บนโรงแรมเลย
ที่เราแบบว่า โอ้โคตร วี ไอ พี อะฮะ
อ่าฮะฮะ
พักบนโรงแรมเลยอะ
ฮะ
วิวอย่างดีมีซักผ้าให้ด้วยนะครับขอโทษฮะถ้าเกิดจะให้แม่บ้านซักให้ก็ก็ได้
ก็ดีดีเยี่ยมเลย
จำไม่ได้
แล้วก็มีอาหาร
มันจำ
พี่พี่ติ๊กบอก
อาหารเย็น
ฉันจำไม่ได้
มันจำขนาดจำ
อาหาร
ไม่ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เย็น
เรื่องง่ายๆคือว่าใช้ทุกอย่างในโรงแรมได้ฟรี
ใช่ครับ
ครับ
หมดเพราะว่าเราเนี่ย
โอ้ดีมาก
เราเนี่ยเหมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่ของโรงแรมโซฟิเทลตอนนั้นเลยคือรายได้หลักเนี่ยมาจากพวกเราเลย
ครับ
มาจากมาจาก
อืม
จากผับ
แขกที่มาดูพวกเรา
แล้วตอนที่โซฟิเทลนี้ตอนนั้นเน้นไปที่เพลงต่างประเทศ
สากลครับ
เล่นสากล
สากลเลยใช่ไหมครับผม
แนวเพลงสากลล้วน
เก้า
งั้น
ไทยก็มี
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
งั้นงั้นก็งั้นเนี่ยพูดถึงดนตรีสากลแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่อยากรู้นะว่าศิลปินในระดับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
top top อย่างเงี้ยเบอร์อย่างเงี้ยเขาชอบศิลปิน
ในดวงใจ
ในใจใครบ้างเราอยากรู้ส่วนใหญ่ผมจะถามทุกคนนะ
อ่ะเริ่มจากพี่ต้าพี่พี่ต้ามี
พี่ตาก่อน
เอาเอาไทยหรือเทศนะ
เอาไทยไอยเอาเทศเอาเทศเอาเทศ
เอาท เอาเทศแต่ไม่ใช่จอห์นทราโวต้านะ
ไม่ใช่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 จริงๆผมชอบผมชอบวงยุโรป
โอ้เหมือนผมเลย
โอ้ยุโรป
ยุโรปผมชอบวงยุโรป
ผมชอบยุโรปผมชอบยุโรป
ผมเป็นแฟนยุโรปถ้าเป็นเพลงไทยก็คนไทยก็พี่เบิร์ดธงชัยตามตามยุคคือ
อืม
อ่า
คือเราสายร้องอะนะ
ครับครับ
ได้ร้องครับ
แล้วก็แล้วก็อย่างยุโรปกับโจอี้แทมเป็ตเขาก็เป็นเขาก็เป็นคนที่เป็นร็อกที่ร้องเพลงเพราะชิบเป่งเลย
โจอีเทมเพส อ่า
ซึ่งซึ่งมันหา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 น้อย
เสียงสูง ครับ
แล้วก็เราชอบวิธีการร้องเขาก็ก็ถือว่าเป็นอาจารย์ของเรา
เสียงสูงมีความเป็นป๊อปผสมอยู่ด้วย
ใช่ใช่
อ๋อ นะครับวุยุโรปพี่ติ๊กครับ
พี่ติ๊กครับ
เอาเมื่อก่อนหรือปัจจุบัน
ไอ้วงนี้ไอ้วงนี้เรื่องเยอะนะ
ปัจจุบัน สมัยก่อนดิ
อ้าวก็เมื่อก่อนกับ
เอามาก่อนมาก่อน
กับปัจจุบันมันไม่มันชอบไม่เหมือนกัน
เอาเอาเอาเมื่อก่อนเมื่อก่อนแล้วกันเอาสมัยตอนที่พี่ยังแบบว่าเป็นสายร้องเพลงตอนเล่นอ่ะตอนนั้นอ่ะพี่
ไทยไทยไทยติ๊ก
อ๋อถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ไหมคะสมัยก่อนเนี่ยถ้าไทยเนี่ยส่วนมากนักร้องผู้หญิงเนี่ยจะต้องชอบอ่าพี่มาริวัน
มาริ
อืม
อ่า
วันเจมีนา
อ่าพี่มาริวันนันทิดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะยุคยุคนั้นนะคะ
อ่าใช่ เสียง เสียงเหนือขึ้นมาเลยพวกนี้เสียงเสียงเสียงขึ้นมาใช่
สำสำสำหรับสำหรับแบบว่าอ่าเพลงแบบว่าศิลปินไทยเนาะก็ต้องเป็น
ครับ
ก็สายร้องเหมือนกันนะ
แกรมมี่
สายร้องไปก็
พี่ติ๊กก็สายร้อง
ใช่
ต้องต้องสาย
เหมือนกันเนาะเออ
vocalist นะฮะเป็นแบบว่า
แบบ
ใช่
สายเสียง
แต่ถ้า แล้วอ่าในในยุคนั้นน่ะเพลงที่เราเล่นเนาะมันก็จะเป็นแบบเพลงแบบยุคยุค เก้าสิบ น่ะที่มันจะแบบว่ามีมี Spice Girl
อ่ะ
ไปเกอ
มีอา Ronan Keating มีอะไร
อืม
ครับ
ประมาณนั้นอ่ะเราก็จะชอบแบบประมาณนั้นเมื่อก่อนมันก็จะแบบมี
ครับ ครับอ๋อ
songbook แบบเล่มเล่มหนาๆค่ะ
เพลงป๊อปบิลบอร์ดทั่วไป
อืมสอง
ใช่ค่ะก็ก็จะประมาณ
โอเค
ตอนนี้ตรงตรง
นั้นเพราะว่าเราเล่นเพลงแนวนั้น
ตรงนี้เสริมนิดนึงแต่มิสเตอร์ทีมมันจะแปลก
ครับ
จากวงอื่นคือวงอื่นเนี่ยในยุค เก้าสิบ เนี่ยคิดจะเล่นเพลงอะไรคิดไม่ออกไปซื้ออัลบั้มนาวมาแกะเลยทั้งอัลบั้ม
รวมฮิต
อ่า
คือคือรวมมาให้คุณหมดแล้วแต่มิสเตอร์ทีมไม่ใช่คือมิสพี่ปูเนี่ยหัวหน้าวงเนี่ย
อืม ครับ
เขาจะค่อนข้างจะมีรสนิยมการฟังเพลงที่ค่อนข้างดี
ครับอืม
อืมตาม ติ๊กต็อก
คือสมัยก่อนถ้าพูดถึงเพลงใช่ไหม
อืม
เราจะไม่เล่นแบบว่าเพลงทั่วไป
อืม
ก็คือเมื่อก่อนมันจะมีร้อยสองจุดห้า
อืม
ครับ
อะไรเงี้ยก็คือจะต้องรอฟังเพลงเพลงอันไหนออกใหม่แล้วแบบโอเคฟังแล้วแบบว่ามัน
ดังไม่พอแล้วต้องดีด้วย
มัน อะต้องดีด้วยแล้วมันเข้ากับที่วงก็จะแกะเล่นเลยแล้วคิดดูสมัยนั้นอะก็ต้องเอาเอาแบบกดเทปอะจากในวิทยุอีกทีเพื่อที่จะเลือกเพลงเนี้ย
โอ้โหดูชีวิต
คือไม่รอ
อัด
ลำบากลำบากเนาะ
เทปนะไม่รอ
อัด
อัด
อัดรออัด
เทปนะ อัดอ่ะอัด
อัดเอาอัดเอา
อัด
อัดจากรายการวิทยุ
แกะก่อนได้เปรียบ
อ่ะ
อัดเอาแล้วต้องรอรอลุ้นด้วยว่าดีเจมึงอย่าพูดนะ
เพื่อ ใช่ก็เพื่อที่จะมาเล่นอะไรเงี้ย
ครับ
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 ค่ะแบบคือต้องแบบจะต้องใหม่ตลอดอะเพลงเนี่ยแล้วก็ต้องดีด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ต้องอัปเดตตลอด
ต้องเหนือเหนือหน่อยสายนี้ต้องเหนือหน่อย
ค่ะ
พี่เอกชอบมือกลองคนไหน
เอก
เอ่อ
อ่า
ถ้าเกิดยุคผมผมจะเป็นวง Dream Theater เป็น Progressive
ไม่ไม่พอดหน่อย
ไมพอดหน่อยฮะเพราะว่าคือ มันเป็นดนตรีที่แบบว่าในยุคนั้นนะฮะที่ที่ผมเติบโตมาตอนนั้นมันเป็นแบบโอ้โหทำไมดนตรีสัดส่วนมันเยอะจังวะอะไรประมาณมันยากโอ้โหมันตีเก่งผมแม่งยาวโอ้โหกองชุดใหญ่อะไรประมาณนี้ฮะ
ครับ เปลี่ยนส่วนตลอดทั้ง
อ่าฮะโอ้
แต่
เพลง
โห progressive
แต่นะ Dream Theater นี่มันต้องแบบ
สุดๆฮะ
ต้องฝึกเยอะต้องฝึกเยอะ
สุดๆนะต้องฝึกเยอะ
มันเป็นวงวงที่พวกมือกลองถ้าใครเล่นได้แล้ว
ต้องฝึกเยอะ
ใช่ครับว่า
เล่นได้ใกล้เคียงที่สุดก็คือเดินโคตรแอคอะ
คือแม่งเทพ
ครับมือมือกีตาร์ก็ต้องเทพเหมือนกันพี่ต้าจอห์นเปโตซี่นั่นก็คือมันวงมันเทพทั้งวง
เจ๋งเลยฮะ ครับทั้งหมดฮะคือวงเขา perform
ใช่
เทพมารวมตัว
สุดติ่ง
ไปดูคอนเสิร์ตเขาผมรำคาญคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดมากโยกอะไรทั้งหลาย
อันนั้นคนใหม่แล้วนะคนนั้นคนใหม่แล้วคนเก่าก็ยิ่งนิ่งเลย
ไอ้งั้นถามมือกลองผมผมชอบมือกลองคนนี้พี่อะไรนะไอ้ อะไรนะใส่หน้ากากอะ
ใส่หน้ากากของ Slipknot
Slipknot
สลิมว่าเก่งอะชอบสายสายนั้นมั้งพี่ตีมั้งวะ
อ๋อฮะ ต้องไฮดรอลิกด้วยนะ <laughs> ใส่ belt ตีลังกา
แล้วแล้วแล้วคนไทยล่ะคนไทยล่ะ คนไทยล่ะพี่
คนไทยคนไทยนี่ผมยุคนั้นก็ไม่ไม่ไม่ต้องหนีใครเลยก็ต้องเป็นอาเอกมัน
พี่มัน
อ๋อพี่มัน
ยุคนั้นตีให้พี่ป้อมอัศนี
พาระเบิดลง
ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าพี่มันจะมาเป็นแขกเทปต่อไปด้วย
ไม่รู้เดี๋ยวเผื่อพี่เอกพาพี่เอกมาด้วย
อ๋อ
อ่
อ่าอะไรครับผม
อ๋อเอกเอกเอกสองเอกเลยฮะ
าครับ ครับครับ
นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจ
ผมรับรองเลยอยู่ในสตูกันไม่ได้ หูแตกหูวิ่งอย่างเงี้ยวิ่ง
<laughs> ก็เป็นแรงบันดาลใจของพี่ๆทุกคนเนาะคราวนี้
ครับ
เข้ามาถึงคำถามสำคัญ
คราวนี้เราจะเข้ามาสู่ในเรื่องของอ่าตอนนี้แหละเรารู้แล้วว่า Mister Team รวมฟอร์มกันทำเป็นวงมืออาชีพนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
คราวนี้จะเริ่มเข้ามาสู่เรื่องของการทำงานในห้องอัด
ทำเทป
เรื่องของการทำเทปละจริงๆจังๆละ
เริ่มทำเทป
ใครมาชวนมิสเตอร์ทีนทำเทป
ยังไง
อ่ะทางนี้เลยดีกว่า
เราเราเจอป่าฮุกได้ไงเราจำไม่ได้อะ
อืมอ่ะผมรวบให้ ช่วงที่เอกเล่ามาทั้งหมดเนี่ยคือช่วงที่อยู่ห้องซ้อมที่ซ้อมทั้งหมดเนี่ยคือห้อง
อืม
ซ้อมห้องซ้อมป่าฮุก
ซ้อมของ ของป่าฮู้ป่าฮู้ที่ที่เป็นผู้จัดการเรา
ครับ
ครับ
เนี่ยนะ
ครับ
ก็คือป่าฮู้เนี่ยก็คือที่ติ๊กเล่าไปตอนต้นคือพวกเราเล่นเสร็จแล้วพวกเราชอบอัดวิดีโอ
วิดีโอ
วิดีโอครับ
ไว้ดู ทีเนี้ยไอ้วิดีโอเนี้ยไอ้ป่าก็
ครับ
เอาจากเราไป
ครับพี่
เพื่อเอาไว้พี่ชัยสมชายคำเทิดทุน
อืม
แล้วก็ไอ้วิดีโอเนี้ยก็ถูกส่งต่อไปถึงพี่โอมชาตรีคงสุวรรณ
อืม
ครับ
ตอนนั้น
แล้วก็พี่ปุ้มด้วย
แล้วก็พี่ปุ้มพงษ์พงศ์สิริวงศ์นะอยุธยาด้วยตอนนั้นแกรมมี่กำลังอยู่ในยุคที่กำลังจะในยุค
ครับ
alternative มันมาเยอะๆเนี่ยเขาแตกในตึกเนี่ยแตกเป็นสิบสามค่าย
ครับ
อ่าใช่ใช่
เออตอนนั้นเนี่ยแกรมมี่เขาแตกเป็น
ใช่เพราะว่าเขาเขา
แก
ค่ายมา
ทำ
รมมี่แกงแกรมมี่โก
รองรับ
ใช่
นู่นนี่นั่นมอมิวสิกอะไร
มอมิวสิกอาร์ พีจี อะไรขึ้นตอนนั้นหมดอ๋อครับ
อาร์ พีจี อาร์พีจีด้วย
มายุคนั้นแล้วทีเนี้ยไอ้เทปวิดีโอที่เราเล่นอันเนี้ยก็ไปอยู่บนโต๊ะปึ้งแล้วก็มีเจ้าของค่ายสิบสามค่ายเลย
ไปเข้าตาเขานะ
นั่งอยู่ว่าใครจะเล่น
ใครมันจะมาช็อป
ใครจะเล่นวงนี้ใครจะชอบวงนี้แล้วสุดท้ายเป็นพี่โอมชาตรี
ใครจะช็อปอ่า
ที่ชอบเราไปเป็นศิลปินเบอร์แรกของ
ครับ
อาร์ พี จี
แล้วหลังจากนั้นพอเข้าไปเสร็จเนี่ยพี่เจอใครเจอพี่โอมเลยไหมฮะหรือว่าเจอใคร
เจอพี่ดี้ก่อน
เจอพี่ดี้ใช่
พี่ดี
ตอนแรกตอนแรก
อ๋อพี่ดีแกมีเอี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหรอพี่
พี่ดี้แกเป็นแกรนตอนแรกเรา
คือ อ่าเป็น
ใช้
มีเรา
อ๋อ
แกรน
บนบอร์ดอ่ะอืม
มีเรามีสิทธิ์เรามีสิทธิ์เราอาจจะไปอยู่แกรมมี่แกรนก่อนในในตอนแรก
ครับ
พี่ดี้ก็ได้เห็นผมยังจำได้เลยพี่ดี้เจอหน้าติ๊กบอกว่าแหมหน้าไอ้หมวยนี่มันมันจริงๆเลยเราก็อยากทำ
อะไรเงี้ยเหรอ
แต่สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วก็ไปอยู่ในมือพี่โอมซึ่งซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราค่อนข้างภูมิใจเพราะว่าพี่โอมก็เป็นศิลปินที่เราชอบมากๆคนหนึ่ง
อ่าใช่ใช่
อืม
ในประเทศ
แล้วมีโอกาสครั้งแรกเข้าไปนี่คือได้คุยกับพี่โอมไหมครับหลังจากไป อาร์ พี จี หรือว่าต้อง
เขาเอาเลยหรือเปล่าครับ
เอามาเอาเลยไหมพี่
ก็เรียกเรียกเข้าไปคุยทั้งวงอะครับ
ทั้งวง
ครับครับ
เราไป screen test อยู่นะเราจำได้นะ
ไปคุยแต่คือคืออ่า
อ่า
screen test ก่อน
ไป screen test นะ
อ่าฮะเข้าไปคุยกันทั้งวงที่ห้องประชุมของแกรมมี่แกรน
ครับ
ครับ
เลยแล้วก็มีพี่ๆนั่งอยู่เต็มหมดมีพี่ดี้มีพี่ปุ้มมีพี่โอมมีพี่ชายก็คุยเรื่องงานเขาก็
ครับ
เหมือนเขาดูวิดีโอแล้วเขาก็ทำการบ้านกับของทีมพวกเราเล่นนะฮะก็ไอ้ไอ้พงสองคนนี้มันเป็นนักร้องนี่จะเอายังไงดีวะสไตล์มันโนเดามันจะเป็นอย่างนี้เฮ้ยมันไอ้ต้ามันเป็นแบบนี้เขาก็เลยหาวิธีการทำเพลงให้มันลงตัวกันเป็นทีมของมิสเตอร์ทีมอะครับ
ครับ อืม เท่ากับว่าเขาเอา character ของ Mister Team มาทำเป็นเทปให้
ครับ
ก็คือหลังจากกลับจากขอนแก่นปุ๊บเราในแวบแรกเลยเราคิดว่าเราจะออกกลับมาแล้วออกอัลบั้มเลยกลายเป็นว่าเรากลับมาอีกประมาณสองปี
ไม่อืม ครับ อืม
เกือบเกือบสองปีอ่ะเกือบเกือบ
กว่าอัลบั้มจะออกเกือบเกือบสองปี
หมายความว่าเข้าไปคุยแล้ว
สองปี
คุย
อ่าฮะ
สองปีเหรอพี่
อยู่ในขั้นขบวนการทั้งหมดทั้งหมด
คุยคุยรอบหนึ่งแล้วแล้วก็
จะเริ่มจะทำแล้วแล้วก็เบรกก่อน
รออีกสองปี
อือฮึ
อ๋อ
คือไอตอนเบรกเนี่ยคือมันมันมีเรื่องที่ว่าพี่โอม จะ แยกออกมาเป็นตัวย่อยของ
อาร์พีจี
อาร์พีจี
มาเปิดเป็นค่ายใหม่ในในในเครือของแกรมมี่นะฮะแต่ว่าเป็น
ครับ
ชื่อค่าย อาร์ พี จีก็คืออะไรวัดพุทธินันท์โปรดิวเซอร์กรุ๊ปนะฮะ
อาร์พีจี
อาร์ พีจีนะฮะ
อ่าครับครับครับ
อืม
แล้วก็ซึ่งตอนนั้นหัวหอกที่จะตามพี่โอมมาเนี่ยก็คือระดับตัวเป้งๆ
ก็จะมีทีมของอาเต๋อชื่อว่า
เป็นตัวใหญ่ของของแกรมมี่
ทีมใบตอง
นะฮะ
อ่าทีมโปรดิวเซอร์ทีมทีมทีม A อ่ะ
ครับทีม A ครับก็มีพี่โอมชาติคงสุวรรณ
อืม
ครับ
มีพี่ป้อมอภิชัยเย็นพูนสุขพี่อ้อมชุมพลสุปัญโย
พี่ชัย
พี่ชายสมชัยขำรสกุลมีพี่ก๊อฟไวนอเซเว่นแล้วก็
ครับ
บอยอินคา
มี พี่บอยอินคาแล้วก็มีพี่กฤษ พี่พี่ปื๊ดเบสนะฮะแต่คือ เหมือน
มารวมอยู่ที่อาร์พีจี
มารวมมารวมที่ อาร์ พี จีฮะ
ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าชุดชุดรวมเทพของประเทศเนี่ยมาทำพวกผม
รวมเทพ
อืม
ตอนนั้น
แล้วแล้วหลังจากที่เขาเรียกกลับมาหลังจากที่ต้องรอสองปีเนี่ยคือเซ็นสัญญาเข้าห้องอัดเลย
เซ็นสัญญากันใช่ครับเซ็นสัญญากันแล้วก็เหมือนพี่ๆเขาทำงานกันพวกเราก็เหมือนหล่อเลี้ยงก็คือ
ครับ
ก็ไปเล่นกลางคืนครับ
ไปเล่น
แล้วแล้วตอนนั้นพี่พี่เอ่อวง
เล่นกลางคืน
Mister Team เนี่ยได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการคิดแนว concept มีอะไรบ้างไหมฮะพี่ต้าและแนวทาง
แนวทางเนี่ยคือคือช่วงนั้นนะติ๊กเขาจะเขาจะเป็นเทรนด์เขาชอบช่วงนั้นติ๊กคือจะโอ้โหในในวงเนี่ยเรื่องแฟชั่น
ครับ
แฟชั่นจัดจ้านตอนนั้นโอ้
แน่เขาเลย ตอนนั้นก็ติ๊กเขาก็ชอบฟัง
เท่ากับพี่ติ๊กดู costume ไป
สีผมแต่งตัว
ไม่เป็นสีสันไม่ถึงโทนเพลงด้วยติ๊กช่วงนั้นติ๊กชอบบทเป็นเป็นพวกเพลงญี่ปุ่น
อ๋อ
อืม
แล้วก็จะมีวงหนึ่งที่เขาชอบคือวง ที อาร์ เอฟ
ที อาร์เอฟ
เป็นแนวอะไรครับ
เป็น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  Mister Team เนี่ยเป็น
เป็นแนวแบบวิท
electronic rock
อืม
อ๋อ
อะไรแบบเนี้ย
พี่ก็
ซึ่งซึ่งเขาก็แล้วก็ทางทีมทำเพลงเนี่ยก็ก็เอาภาพตรงเนี้ยที่ที่ที่เขาก็ชอบเหมือนกันเหมือนติ๊กแล้วก็
อืม
ไปรวมกับดูโชว์ต่างๆที่อย่างที่บอกที่เอกบอกว่าเราจะเล่นเพลงสากล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็ไปดูว่าเพลงสากลเพลงไหนที่เราเล่นแล้วมันขึ้นเขาก็เอาตรงนั้นมาขึ้นเป็นเพลง
อืม
เป็น reference
เป็น reference ที่เป็นโครง
ต้องต้อง ต้องต้องบอกก่อนว่า reference Mister Team นะเมื่อก่อนเราจะเป็นวงที่เล่นไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วย
ใช่
อืม
อ่า
เราก็จะดู Earth Wind and Fire อะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
No doubt เนี่ย
วง อ่าคอนเสิร์ตอะส่วนมากสมัยก่อนเนี่ย
ขวดในแก๊ง
อืม
อ่าจะต้องดูคอนเสิร์ตญี่ปุ่น
ครับ
อืม
คือสมัยก่อนเนี่ยมัน J-rock นะอะไรมันก็ต้องเป็น
J-Rock
ใช่ใช่
ญี่ปุ่นใช่ไหมคะถ้าสมัยนี้ก็จะเป็นต้องเป็น
ใช่ใช่
K-pop จะต้องแบบดูทั้งเอ่อ
ใช่ใช่
เอ็ม วี มิวสิกวิดีโออะไรคอนเสิร์ตต้องเป็นของเกาหลีแต่เมื่อก่อนนี้ต้องเป็นญี่ปุ่นเลยอ่าแล้ววงของญี่ปุ่นก็จะแบบมีทั้งศิลปินเดี่ยวแล้วก็เป็นวงอะไรเงี้ย
ญี่ปุ่นใช่อันนี้ใช่ เป็นวง
แฟชั่นมันจะสุดยอดมาก
อ่าฮะ
ก็เลยเอาเอาเอาของญี่ปุ่นมาเป็น reference วง
เป็น reference ใช่ค่ะ
ครับ
และครับ
ก็คือมิสเตอร์ทีมเนี่ยคือญี่ปุ่นเอามาพยับเขย่าผสมกับพวก Earth Wind and Fire Kool and the Gang
ใช่อ่าฮะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็ออกมาเป็นพวกเราก็จะเป็นวงที่แฟชั่นจ๋า
โอ้
แต่มันดันเต้นเหมือนพวกวงยุคเจ็ดสิบ
อืมเต้นพร้อมกันนะ
อืม
แล้วแล้วแนวดนตรีก็คือหลากหลายมาก
แต่งหน้า
ไม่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 สามารถบอกได้ว่า Mister Team คือวงแนวอะไรกันแน่ใช่ไหม
อ่า
ช่วงนั้นเนี่ยจะเล่าเล่าเล่าย้อนให้ฟังนิดนึงตอนนั้นแซวแซวกันช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่พี่เสกโลโซดัง
อ่าใช่ใช่
อืม
สุดๆดังสุดๆแล้วพวกเราเหมือนเข้ามาแล้วก็ก็มีทีมพวกครีเอทีฟที่เขาคิดอะไรฉีกๆอ่ะเขาก็
ครับ
ให้คอนเซ็ปต์พวกเราเลยว่า say goodbye to rock and roll
อืม
อ๋อ
say hello
อืม
say hello to rock and
To Rock and
and
dance
แหม
Dance
dance
แหมบัฟกันเลยเนาะ
บัฟกันเลยครับเออ
บัฟกันเลย
แล้วแล้วไอ้
ครับแล้ว
Rock and Dance นี่มันมีที่มามันไม่รู้ไม่รู้จะคุยหรือเปล่านะอ่า
ครับ พี่เอก
คุยเขาชอบดราม่าอันนี้เขาชอบ
คือ ไอ้คำว่า Rock and Dance เนี่ยคือวงพี่ๆที่ผมไปรวมเนี่ยเขาเป็น dance กันอยู่แล้วแต่ผมอะมีความเป็นร็อก
อืม ร็อกร็อกนี่ดูแล้ว
เออผมตีกลองแบบว่าระเบิดเถิดเทิงแบบตี
ครับ
แล้วคุณไม่ขัดใจเขาเหรอครับคุณเอกคุณ
โคตรดัง ก็
ต้องถามผมสิอย่าไปถามมันเพราะผมลูกหู
ไม่ขัดใจเหรอครับ
พี่ตาบอก
ยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
พี่ตาบอกพ่นหนู
พี่เขาก็เลยมองมุมมองว่าเออไอ้นี่มันตีกลองหนักดีเว้ยเฮ้ยมันตีพลังเยอะดีแล้วก็บวกกับพี่ๆเขาเล่นเป็นสไตล์แบบนี้ก็เลยปรับให้มันเป็น
ครับ
ฟัง
เป็นร็อกฟังร็อก dance เขาก็เลยเป็นที่มาของของ
ของเกาหลีเนี่ย
เอ่อวลีอ่ะใช่ฮะ
แปลว่างานชุดแรกของ Mister Team ในห้องอัด พี่ๆไม่ได้อัดกันกันเลย
ไม่ได้อัดครับตอนนั้นเป็นพี่ๆเขาจัดการให้หมดไม่
โอ้ยเขาคงยอมหรอกพี่ๆแต่ละ
ไม่
เพลงเพลง
คน
เขา
ยากจะตาย
เบอร์แรกไม่มีทาง
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ปล่อยฮะพี่เขาจัดการให้หมดเลยก็เรียกเข้ามา
อ๋อ
มีแต่ร้องเนี่ยครับผมสองคนก็ลาก
ร้อง
อ๋ออืม
เลือดถึงครับกว่าจะได้แต่ละเพลง
ใช้เวลานานไหมครับทำงานในห้องอัดชุดแรกจำได้ไหมพี่
เป็นแต่ละ
ปี
มัน
เพลง
เป็น
คือคือ
ไม่เหมือนกัน
ปี
ยุคนั้นคือค่อยๆทำอะครับคือคือช่วงเข้าอัดตอนนั้น
ค่อยๆทำ
กว่าจะเสร็จก็ปีหนึ่งอะนะ
เกิดเหตุนายวันวันด้วยนะ
ครับ
เกิดเหตุ
ไอ้เครื่องบินชน
เครื่องบินชนตึก
อืม
ครับ
อ่าอ่า
ใช่ไหมก็ก็ มันมันไม่ใช่การเข้าอัดฮะมันเหมือนเข้าไปปรับ วิธีคิดโดยพี่ปุ้มพงพรมเนี่ยเหมือนจะเป็นคนสอนวิธีการทำงานเราเรื่อยๆคือมันไม่ใช่การเข้าไปบ้านแกคือต้องไปทุกวันแหละสี่โมงเย็นผมต้องถึงบ้านแกทุกวันแต่จะอัดได้เพลงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันก็ใช้เวลาวนตรงเนี้ย
ครับ ครับ
คือขนาดอัลบั้มออกไปแล้วเพลงดังแล้ว Mister Team ยังเข้าอัดไม่เสร็จเลยนะบางเพลง
ทำไปทำไปอ่ะ
ใช่
อ๋อเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
ทำไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่คุณเห็นที่
แล้วก็ ส่ง
ปล่อย
คุณเห็น
เพลง
ไป
เห็น teaser ออกรายการอะไรที่
ปล่อย
อ๋อ
มีน้าเหลิมเมื่อก่อนเนี่ย
เอ
เอ่อ
อ
เกมฮอต
อะไรวะ
เก่งฮอตเพลงฮิต
เพลงฮิต
อ่า
อะไรพวก
ใช่
อ่า
นี้อ่า
นั่นเหลือง
เออ
เนี่ย teaser ปล่อยไปแล้วพวกผมยังอัด
ยังไม่เสร็จ
อันนี้เขาอัดไม่เสร็จเลย
กับพี่
ถามพี่ๆหน่อยอันนี้คือเรื่องว่าเราเราก็ทำธุรกิจนะผมอยากจะรู้ว่าตอนนี้ธุรกิจค่ายเพลงที่เขาทำกันแล้วเขารวยๆกันสมัยก่อนเนี่ยแล้วตอนที่เขาจะเซ็นสัญญากับพี่หรืออะไรเขามีค่าใช้จ่ายเขามีค่าอะไรให้เราไหมหรือว่าตัวใครตัว
เอ่อ
อืม
มัน
อืมของเราตอนนั้นยังเนาะ
จนกว่าจะออกเทปแล้วส่วนแบ่งหรือยังไงพี่
คือคือเราไม่ได้คุยเรื่องอะไรตรงนั้นเลยเพราะเราหนึ่งหนึ่งคือเรามีผู้จัดการคือเราก็ปล่อย
อืม
อ๋อทุกอย่างมัน
ป๋าเขาจัดการไปแล้วส่วนอย่างที่บอกว่าเราอยู่ขอนแก่นมานานแล้ว
ครับ
ช่วงนั้นคือค่าจ้างนักดนตรีค่อนข้างจะสูงมากเพราะเรามีเงินเก็บกันพอสมควร
สูงมากใช่ โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะครับก็เท่ากับทำไปแล้วออกมาชุดแรกต้องบอกว่าประสบความสำเร็จถล่มทลายนะ
มาก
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 พกแต่ก่อนเนี่ยถ้าในยุคยุคสมัยก่อนเขาบอกว่าวงไหนดังไม่ดังให้ดูตรงไหนรู้ไหมพี่ใครทำมิวสิกวิดีโอเยอะคนนั้นอะดัง
อืม
จริงเหรอ
จริง
จริง
ยุคนั้นเป็นยุคที่เริ่ม
เหรอ
จริงพี่
จะเริ่มจะมีเป็นคาราโอเกะไงเป็นแบบ
คาราโอเกะ
อ่า
คาราโอเกะ
อ๋อต้องทำทุกเพลง
แล้วทำทุกเพลง
ใช่ทำทุก
ใช่
แต่ว่ามิสเตอร์ทีมไม่ได้ทำแบบนั้นมิสเตอร์ทีม
เพลงนะต้องมีมิวสิกวิดีโอทุกเพลง
โอ้
จำได้ไหมว่า
ใช้ใช้ภาพ
มีกี่เพลง
ของเรา
เอ็ม วี ชุดแรกทำกี่เพลงนี่นี่จำได้
เพลงแรกเลยคือมันนี่มันนี่เพลงสองคือช่อมาลีเพลงสามที่ไม่ต้องมีคำบรรยายใจหายฉันไม่บ้าพอ เอ่อแบ่งๆกันไปไม่ใช่ไม่มี
จำเก่งจังเลยวะ
สุดยอด
นี่ขอบฟ้าขอบฝั่งนะ
เอ่อ ขอบฟ้าขอบฝั่ง
อ่า
ผัด
อันนั้นเป็น
เขาไปตัด
กะเพรา
ผัด
ก็คือ
อ่าใช่ใช่ที่เราเดินทางไป
กะเพรา
ใช่
ทัวร์อเมริกาแล้วเขาก็จะเอาภาพตัดมา
อ่าฮะ อืมมันเป็น เอ็มวี
ที่ไม่มีเอ็ม วี นี่มีเพลงแบ่งๆกันไปผัดกะเพราซึ่งใช้ภาพคอนเสิร์ตเอา
แบ่งกันไปก็
ใช่ใช่
มาทำ
ก็ใช้ภาพคอนเสิร์ต
กับ
แล้วก็หมดหมดเอ่อหมดหมดแรง
นะฮะ
แรงหมดตัวหมดใจ
อ่า
อ่าฮะ
แล้วก็เพลงเอ่อ กยามาซักยาอย่าเพลงอย่าไม่มี
อย่า
ไม่มี
ทำหกเพลง
เท่านั้นหกเพลงครับหก
อืม
อ่าฮะ
เพลง
แต่จำได้ว่าดังเกือบทั้งชุดเนาะชุดแรกขายได้เยอะไหมครับพี่ติ๊กขายได้เยอะไหม
ครับ
ทะลุล้าน
เขาว่ากันว่าประมาณล้าน
เขาว่า
เขาว่าเขาว่า
แปด
ลา
ล้านแปด
ครับ
โอ้ท่านแผ่นนี้เยอะนะ
ล้านแปดก๊อปปี้ครับ
อุ้ยล้านแปดนี่
ล้านแปดกับแนวแนวดนตรีที่ไม่ไม่
ใหม่มาก
ใหม่มากถือว่าถือว่าเจ๋งเนาะ
เอาเป็นว่าเราติดอยู่ใน
โอ้โห
เราติด top สิบยอดขายสูงสุดของแกรมมี่
ได้ข่าวว่าถ้าล้านแปดนี่จะขึ้นลิฟต์ตัวเดียวกับอากูได้จริงไหมฮะ
จริงจริงจริงขึ้น
ไม่
ไอ้เขาพูดกันตำนานนี้ผมไม่รู้นะ
บ่อยขึ้นบ่อย ขึ้นบ่อยขึ้นบ่อย
จะใครใครได้หลักล้านนี่จะขึ้นรถตัวเดียวกับอากูได้นะ
ลิฟต์ตัวในสุดสูงสุดชั้นสูงสุด
อย่าพูดเรื่องไปตึกไอ้ไอ้นี่จะแค้น
ติ๊กบอกจริง ทำไมมีอะไรฮะ
เข้าตึกยามก็จะขอให้แลกบัตรมันจะโมโห
แล้วตอนนั้น
ผมยาวไง
โอเค
ฮิปปี้แม่งนึกว่าปล้น
ตอนนั้นความความรู้สึกของพี่มัน ประสบความสำเร็จแล้ว
เออชีวิตเปลี่ยนเลยไหมพี่
ชีวิตเปลี่ยนแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเล่าเลยไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้
ไม่อะไม่เอาอย่างงี้ชีวิตนะ
จ้ะ
เออ
ทีวีก็ไม่ได้ดูอะ
ครับ ครับ
ชีวิตมีแต่
เอาตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ห้อง
เออ
รถ
อ่าใช่
เกิดอะไรขึ้นมาพี่
ตู้เดินทาง
ห้องอัดห้องซ้อมเวทีมีอยู่สามอย่างรถตู้มีแค่เนี้ย
อ่า
นานไหมอยู่อย่างนี้นานไหม
นานแล้ว
เป็นปี
อยู่อย่างเงี้ย ไม่รู้เรื่องอะไรโลกภายนอก
ก็
สำหรับชุดแรก
กว่ากว่าจะออกกว่าจะออกชุดสองในคือแกรมมี่เขาแทบจะบีบคอออกชุดสองได้แล้วคือเราทัวร์มันอยู่
เออ
ครับ
อย่างนั้นแบบสองปีทั้งเมืองไทยเมืองนอก
โอ้โห โอ้สองปีเมืองไทยเมืองนอกนานมาก
เดือนละเดือนละต้องมียี่ห้าวันเป็นอย่างน้อย
เราไป เราไป
ครับ
ทำคอนเสิร์ตใหญ่กันด้วยครับ
แล้วทำคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยอ๋อใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่
ทำคอนเสิร์ตใหญ่มันเลยหยุดไปเกือบสามเดือนนะ
เมื่อตอนปีสองพัน วันที่ยี่สิบสามกับยี่สิบกรกฎา
ใช่เราอยู่ห้องซ้อม
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามกรกฎาคมถ้าจำไม่ผิด เป็นคอนเสิร์ตไลฟ์ช่องเอโช in Bangkok
ใช่ใช่ใช่เราไปซ้อมคอนเสิร์ต ใหญ่เป็นไงเราออกอัลบั้มชุดเดียวคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ
ครับ
ครับเป็นวงที่ประสบความสำเร็จมากมายดังมากดังมาก
เราจำได้ว่าดังมากดังมากๆเขาบอก อาร์ ซี เอ ร้านไหนไม่เปิดช่อมารีนี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้า อาร์ ซี เอต้องแบ่งๆกันไป
ไม่ใช่
อะไร
อ่า
เขามีท่าเต้นของเขาก็เลยนะ
ท่ายังไงท่ายังไง
เขาเนี่ยเขาจะเต้นกันยุคนั้นเป็นยุคสายเดี่ยวไงเขาก็มีท่าเต้น
เออพี่แต่ อาร์ซี
อ๋อเหรอ
เอนี่ผมพูดจริงๆว่ายังต้องมีเพลงของ Mister Team
แปลว่าไม่ได้พักผ่อน
ไม่ไม่รู้เรื่องนะ
ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ชีวิตปกติเลย
ก็พอ เพลงมันติดอะไรติดมันก็เริ่มมี
งาน
คอนเสิร์ตงานจ้างเข้ามาครับช่วงนั้นเหมือนเดินทางกันตลอด
ครับ
คือหนึ่งเดือนเนี่ยไปประมาณยี่สิบห้าวันเลย
ครับ
คือแพ็คกระเป๋าก็ไปซักผ้ากันตามโรงแรมเลยอะไรเงี้ยครับ
ถึงขนาดมีชุดพิเศษออกมานะ
อ่าฮะแล้วก็เป็นชุดที่สอง
ใช่นะ
ใช่
ในในตอนทัวร์นี้มีอะไรสนุกสนุกให้ฟังได้ไหมครับผม
คือ โอ้โห
มีอะไรสนุก
นี่ไปอเมริกาก็มีการออกออกบ้านนอกกันเต็มไปหมดเลยล่ะ
มีแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปบ้านนอกก็เลยอย่างผมก็ไปไปต่างประเทศครั้งแรกต่างไปต่างประเทศครั้งแรกบินสิบหกชั่วโมงนี่มันไม่ใช่เรื่อง
อ่าอ่า ครับ
ครับ
สนุกเลยนะฮะแล้วก็แล้วก็มีประสบการณ์อะไรมากมายแล้วว่าเราโชว์คอนเสิร์ตในประเทศเนี่ยเราว่าสนุกบางทีเราไปที่กันดารกันดารอย่างเงี้ยเราก็จะเจอพวก
ครับ
ครับ
เครื่องดนตรีแปลกๆตู้เสียงแปลกๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่าฮะ
อย่างไปอเมริกาบางรัฐบางรัฐเนี่ยอย่างมิลวอกกี้เนี่ยคนจัดก็ไม่ใช่คนไทย
มิลวอกกี้ เขาเป็นคนลาว
คนจัดเป็นคนลาวเป็นคนประเทศลาวแต่ดันชอบ
อ่า
Mister Team เขาก็พยายามจะหาซัพพลายเออร์ที่ support เครื่องดนตรีเขาให้ได้ดีที่สุดแต่ว่ามันก็ยังแย่อยู่มากๆก็เลยต้องวิ่งวุ่นกันหาเครื่องดนตรีคือเป็นเป็น เรื่องตลกในระหว่างทำงานมากกว่าแต่ถ้าเรื่องการใช้ชีวิตก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ
อืม
ไอ้นี่ก็ไปสบายนอนอยู่บ้านอย่างเดียว
หนาว
แล้วแล้วแล้วด้วยความเนี่ยนะฮะเราแบบมาทำงานด้วยกันมานานแหละแล้วในช่วงที่เราประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยบางบางวงเนาะก็จะมีอาจจะประเภทแบบว่าอีโก้ชนกันบ้างเล็กน้อย
แพ้สโนว์
Mister Team มีบ้างไหมฮะ
ไม่ค่อยมี
วงเราไม่มีอะฮะ
ไม่มีค่ะ
เขาเขาอยู่ด้วยกันมานานนะพี่ผมว่านะเขารู้จักกัน
ไม่มีอ่ะ
คือ
ใช้ชีวิตร่วมกัน
อ่าคืออย่างติ๊กอะเป็นผู้หญิงคนเดียวในวงใช่ไหมคะพวกพวกนี้มันจะไม่มองว่าติ๊กเป็นผู้หญิงเลย
ได้รับการดูแลอยู่แล้ว อ๋อละ
มันอยู่ในลิฟต์มันมันอยู่ในลิฟต์มันอยู่ในรถตู้มันก็เล่นแบบทะลึ่งใส่กันไม่สนใจเลยว่าแบบมีผู้หญิงอยู่อะไร
เออ
ครับ
เงี้ยคือแบบว่าเป็นเป็นเรื่องปกติไปเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีปัญหาอะไร
แต่เรื่องราวของ Mister Team
ยังไม่หมด
ยังไม่จบนี่แค่ชุดแรกนะ
และก็ยังมีอีกเยอะในจุดแรกนะ
นี่แค่ชุดแรกเองนะ
เรายังไม่ได้คุยกันต่อเลยนะ
นี่แค่ชุดแรกเพราะฉะนั้นพี่ๆก็ยังนอนค้างอยู่ที่นี่เหมือนเดิม
แน่นอนชุดเรายังให้เหมือนเดิมครับเพียงแค่กลับด้านในแค่นั้นเองนะครับ
ครับ ครับ เจอกับพี่ๆ Mister Team คราวหน้า
ครับผม
ห้ามพลาดครับ
ครับ